อะไรอะครับ
ส่วนมากจะ ผมมีงานขึ้นสปริงเกอร์ที่ระยองน้ำมันต้องตัด
ผมว่าเอาไปตัด
ได้
เหล็กแบบไหนครับผม
เพจ
เหล็กเพจหนา10 มิล
ครับ
อ๋อเดี๋ยวพี่ลองอันนี้ก่อนพี่ได้รู้กำลังใช้เป็นยังพี่
เห็นในคลิปน่าจะพอได้
ก็อันนี้นะพี่ อันเนี้ย ถ้ากดแบบเนี้ยมันจะไม่ได้
มี safety lock
ใช่อันนี้เป็น safety แค่นี้แล้วก็เวลาเดินพี่ก็เดินเรียบๆเข้าไปเลย ให้พี่ลองเองไหมหรือจะให้ผมลอง <laughs> เดี๋ยวพี่มายืนฝั่งนี้ก็ได้ครับผม อ่า อ่า
ไฟมันปั่นขึ้นเหรอ ไม่ได้ปั่นลง
ครับ เดี๋ยวนะ
เหมือนใบมันปั่นขึ้น
ใช่ครับผมเพราะว่ากระแสไฟมันจะหมุนเข้าไง
ครับผม ตัดก็มีแล้ว
ตัดให้ดูครับ เป็นแบบนี้อ่ะบ๊อบถือให้หน่อยดิ ถือตรงนี้ให้หน่อย โอเค
พอใช่ไหม
นี่เราก็เล็งแนวอ่ะพี่แล้วเราก็ ค่อยๆไป แค่นี้ครับพี่แล้วก็เหล็กอ่ะมันจะจับได้เลยไม่ร้อน
มันดันขึ้นนะ
ใช่เพราะว่า
แท้จริงแต่มือมันหมุนลงนะ
ไม่ถ้าหมุนลงมันก็จะไปลงเท้าพี่ไงเพราะว่าเวลาที่ อันเนี้ยใบมันเปิดแบบนี้ อันนี้เราก็สามารถ ปรับได้
ปรับกินลึกได้
ใช่เพราะว่าบางทีถ้ากินเยอะไปมันก็มาอยู่กลางใบถ้าอย่างเงี้ยเราก็ ดู วัดระยะเอาแค่ทะลุพอ แล้วก็ล็อก อย่างเงี้ยผมก็เอาแค่ล็อก แล้วเราก็เดินตามแนวเลย ค่อยๆเดิน ก็สังเกตว่ามันไม่มีประกายไฟเลย
ครับ
แล้วก็พี่เอาไปเชื่อมต่อได้เลยเพราะว่ามันไม่มีอุณหภูมิเลย จับเนี่ยไม่เกิน
ถ้าตัด45ตัดได้
4-5ไม่ได้คือมันเป็น แนวตรงอย่างเดียว
ใช่ไหมถึงเราต้องตัด 45แล้วตัด
อ๋อ มันแล้วแต่พี่เลยไง <laughs> อันนี้มันต้องแบบว่าพอพี่ตีเส้นใช่ไหมแล้วเราก็เดิน แต่พี่ต้องตีเส้นเอา แต่พี่ต้องตีเส้นเอา
น่าจะได้ เพราะมันต้องเข้าฉาก
ใช่แต่อันนี้คือแบบว่าผมเล็งเอาเองเลย <laughs> ผมว่าไม่นี่แต่ข้อดีอ่ะคือพี่ไม่ต้องมาเจียเก็บเจียแต่งเลย พี่จับแล้วมันไม่ร้อนเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วก็พี่ลองจับว่ามันจะไม่มีเศษครับ
ได้
พี่ไม่ต้องมาแบบเจียแต่งหรืออะไรเลยเชื่อมต่อได้เลย ครับผม ส่วนที่พี่ถามว่ามันตัดได้กี่ครั้งอ่ะอย่างที่ผมบอกบางคนปั้งเข้าไปเลยบางคนก็เดินไปแล้วค่อยๆเดินช้า
อันนี้ถ้าเปลี่ยนรอบนี้มันยังพอตัดไม้อะไรได้
ตัวนี้จะรอบเดียวเลยครับจะเปลี่ยนใบได้
ถ้าเป็นใบตัดไม้ใบตัดไม้ไปใส่อะไรได้
มันก็ได้แหละพี่แต่ก็มันจะไม่ค่อยทนงานเท่าไหร่เพราะว่า speed ของใบตัดไม้มันจะ speed เร็ว
ได้
แต่ speed อันนี้มันจะช้ากว่า
เพราะมีใบตัดไม้เหมือนกัน มันเพิ่มยังลดนะแต่มีตัวเนี้ยก็ตัวเนี้ย
อ๋อ ได้ แต่มันก็มีใบสำหรับตัดไม้อยู่ใบเมื่อกี้แหละตัดไม้ตัดพลาสติกก็คือไฟมันจะดีขึ้น ส่วนถ้าแบบว่าสังเกตว่าใบมันหมดหรือไม่หมดอ่ะก็คือสังเกตจากประกายไฟเพราะว่าถ้าเป็นใบของมันเนี่ยจะไม่มีประกายไฟเลย แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มีประกายไฟแสดงว่าไอ้ หัวคาบายพี่มันหลุดไปแล้ว <laughs> มันก็จะแบบไฟท่วมเลย <laughs> แล้วจับอ่ะแล้วจะร้อนเลยแต่ถ้าอันเนี้ยเดี๋ยวผมใส่ให้ดูก็พี่จะสังเกตว่าไฟแทบไม่มีเลย แต่อีกรอบนึง มันจะไม่มีไฟเลยแล้วก็จับปุ๊บก็จะรู้เลยว่ามันไม่ร้อนเลย
ไล่ตัวด้านบนไว้ทำ
นะ
ตัวด้านบนไว้
อ๋อตัวนี้เอาไว้เกี่ยวเอวพี่เฉย <laughs> เกี่ยวไว้เฉยเอาไว้ดึงออกมาแล้วก็เกี่ยวเวลาขึ้นที่สูงอะไรนี้ แค่นั้น ก็เกี่ยวพวกเวลาเราไม่ทำงานเราก็เกี่ยว แค่นี้ประมาณเนี้ย <laughs> แค่นี้
โอเคแล้วพี่
ครับผม
เอาไหม
อันนี้แกะให้พี่เขาลองใหม่เลยเพราะว่าตัว demo โดนปากกาเซียขโมยไป โอเค